แง แง แง
สาเหตุที่ลูกร้องตอนกลางคืนบ่อยๆ แต่ยังบอกไม่ได้ หนึ่ง. หิวตอนกลางคืน บางครั้งเสียงร้องกลางดึก คือสัญญาณว่าได้เวลากินนมแล้ว การให้นมก่อนนอนช่วยให้ลูกหลับสบายตลอดคืน สอง. ผ้าอ้อมเปียก ไม่สบายตัว เด็กเล็กยังบอกไม่ได้เมื่อรู้สึกไม่สบายตัว ลองเช็คผ้าอ้อม เสื้อผ้า และอุณหภูมิห้องก่อนทุกครั้งนะคะ สาม. ฝันร้ายหรือสะดุ้งตอนหลับ เด็กบางคนสะดุ้งร้องกลางดึกโดยไม่รู้ตัว เพียงกอดเบาๆ และพูดเสียงอ่อนโยน แม่อยู่นี่นะลูก สี่. กลัวเพราะไม่เห็นแม่ ช่วงวัยแยกตัวจากแม่ เพียงจับมือลูกเบาๆ หรือพูดให้ได้ยินเสียงแม่ ก็ช่วยให้เขารู้สึกปลอดภัย ห้า. ไม่สบายหรือมีไข้ เวลาลูกร้องไม่หยุดและมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่นไข้หรือซึม อย่ารอช้า รีบพาไปพบแพทย์ เพื่อความสบายใจของทั้งแม่และลูก